สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊ชงชอบไร่ชอบไร้นะคะ วันนี้เรามาอยู่ในแปลงทุเรียนนะคะ ทุกคน อันนี้เป็นแปลงทุเรียนหมอนทองนะคะ วันนี้นะคะ เราก็คงจะต้องมา รีดแขนงทุเรียนกันดีกว่านะคะ เพราะว่าวันนี้เราต้องลงมารีดแขนงแล้ว เพราะ เราไม่ค่อยได้มีเวลามารีดแขนงแบบนี้นะคะ เรา จะต้องมารีดแล้วนะคะ เพราะว่ามันหนึ่งถ้าเราใส่ปุ๋ย แขนงพวกนี้นะคะ ใบพวกนี้เขาก็จะ กินปุ๋ยของเราที่เราใส่นะคะ แต่ อันนี้ ตาแขนงแบบนี้ก็สำคัญนะคะ เพราะเขาจะเป็นตาดอกของทุเรียนในอนาคตนะคะ แบบนี้นะเขาก็จะเป็นตาดอกในอนาคตด้วยตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะ นี่ก็คือตาดอกนะคะ นี่ จะเป็นตาดอกในอนาคตของทุเรียนเลยนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ เยอะเลยนะคะ เราจะต้องรีดแล้วนะคะ เพราะว่าอันนี้ก็พร้อมที่จะใส่ปุ๋ยได้อีกแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเอาผลปีหน้านะคะ นี่ก็จะเอาผลปีหน้าแล้วนะคะ ปีนี้เรายังไม่เอาเนาะ นี่นะคะ ผลปีหน้าเราก็จะครบเกือบ5 ปีนะคะ เขาย่างเข้า5 ปีนะคะ ทุกคน นี่นะคะ อันนี้ต่อไปเขาจะเป็นตาดอกในอนาคตของเรานะคะ ที่มีแขนงแบบนี้นะคะ ตาดอกของผลนะคะ ของผลทุเรียนนะคะ นี่นะคะ ข้างนี้ก็เต็มเลยนะคะทุกคน แบบนี้เต็มเลยนะคะ ค่ะ อันนี้ ทุเรียนพันหมอนทองนะคะ ทุกคน นี่นะคะเต็มเลย เราจะต้องมารีดออกนะคะ นี่ เรารีดแขนงฉีดยาแล้วก็บำรุงนะคะ เตรียมพร้อมปีหน้าที่จะเอาผลเนาะ นี่นะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะทุกคน นี่ เดี๋ยว เราเจอกันในคลิปหน้านะคะ คลิปหน้าเราจะไปอยู่ในแปลง ทุเรียนหรืออะโวคาโดหรือพันยางนะคะ นี่เห็นไหมคะ อันนี้ กิ่งนะคะ เราก็จะตัดแต่งไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อให้มีระยะห่างเนาะ ให้ระยะห่าง ถ้าถี่เกินไปเขาก็จะมีเชื้อราได้ง่ายนะคะ เราก็จะต้องตกแต่งกิ่งไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็บำรุงใส่ปุ๋ยนะคะ ฉีดยานะคะ ค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราเจอกันในคลิปหน้านะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย